ผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู กล้วยน้ำว้าที่สวนฮะที่ชลบุรีฮะว่าจะมี ไหม เครือนี้ก็ ยังอ่อนอยู่นะฮะ นี่ก็หนึ่งเครือ สองเครือสามเครือสี่เครือแล้ว จะเป็นสวนกล้วยนะครับ ก็อันนี้ยังไม่แก่แต่ไอ้สามเครือเมื่อกี้นี่ใกล้ อ้าว นี่ก็หนึ่งเครือนะนี่หลายเครือดูนะ อันนี้ก็หนึ่งเครือนะครับ กล้วยน้ำว้านะ ไม่ได้ มีการดูแลเลยนะก็ขึ้นตามสภาพเลยนะ มันก็หนึ่งเครือนะ ส่วนอันนี้กำลังออกปลีอยู่นะ ว้าว อันนี้ก็ หนึ่งเครือ อันนี้สองเครือนะเครือไม่โต โอเค อันนี้ก็หนึ่งเครือ วันนี้ฝนตกครับวันนี้ ฝนตกต้อนรับลอยกระทง อันนี้ก็หนึ่งเครือนะ นี่คือสวนบรรยากาศสวนกล้วยน้ำว้าครับที่จังหวัดชลบุรีนะ อันนี้ก็ จะเป็นบ้านผมนะที่จังหวัดชลบุรีนะ อันนี้ที่ทำการเปลี่ยนแปลงมาคือเปลี่ยนหลังคานะเมื่อก่อนเป็นหลังคาสังกะสี นี่เปลี่ยนเป็นกระเบื้อง แล้วเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะว่ามีอีกไหมนะ อันนี้ก็กล้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นบ่อนะก็เป็นปั๊มน้ำเป็นบ่อน้ำ ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ อันนี้ก็ <laughs> ผมจะ ตักน้ำกรอกน้ำใส่ขวดแล้วผมจะไป เจาะรูแล้วก็จะทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้เพื่อให้เป็นทำนองน้ำหยดนะ บรรยากาศครับสวนกล้วยฮะน้ำว้าที่จังหวัดชลบุรี นี่ก็กล้วยฮะ มันก็พอมีฮะ อันนี้ ที่จะเป็นต้นมะตูมแขกนะ อันนี้ก็อันนี้ล้มแล้วอะ เครือ นี่จะเป็น ประดู่ป่า ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศสวนกล้วย ที่บริเวณ บ้านเกิดที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ก็ถ่ายให้เห็นบริเวณบ้านนะฮะที่จังหวัดชลบุรีนะ โอเคนะครับสำหรับช่องซูโม่กับปู่นพก็ ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ